และจากจุดชมวิวสามแยกบ้านใหม่นี่ครับ เราก็จะมาซื้อของกันนะครับ เรามีของขายหลายอย่างด้วยกัน นี่ครับมี ข้าวโพดปิ้งแล้วก็มันปิ้งด้วยนะครับ นี่ครับเราอยู่ตรงนี้กัน แล้วก็มาตรงนี้มีฟักทอง อันนี้ฟักทองใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนกันอันนี้
ฟักทองนี่ฟักทองหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับ มีเคยเจอกันหรือเปล่า คุณชิด้าคะ
30
คุณชิด้ารีวิวให้ป้าป้าดูหน่อยครับ มันคือฟักทองอะไรคะ
มันเป็นฟักทองค่ะ ก็คือฟักทองฟักทอง
ฟักทอง ฟักทอง พี่เปียมฟักทองอะไรครับ
บักเออญี่ปุ่น
บักอือญี่ปุ่น เอ้ยพี่เปียมใช่หรือเปล่า เขาเรียกว่า ฟักทอง ฟักทองฟักทองฟักทองไหนชื่ออยู่ไหน ที่ว่าฟักทองอะไรคะ
ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ
ฟักทองญี่ปุ่นนั้นโอ้โหพี่พิมพ์พูดถูกฟักทองญี่ปุ่นดุนดุนดุนคนขายก็สวยด้วยนะครับ นี่ครับน่ารักด้วยยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศดีมากเลยนะครับ จินด้าอยู่กับหมามานะลูกอย่าเพิ่งออกไป ทางนี้ก็มีมันปิ้งด้วยนะครับ นี่มีมันปิ้งแล้วก็มีข้าวโพดด้วยข้าวโพดปิ้ง สวัสดีครับคุณยาย How are you? Good morning. คุณยายน่ารักนะครับ คุณยายยิ้มน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็มีผักโอ้โหมาที่เดียวได้ครบเลยนะครับ มีทั้งผักมีทั้งมันปิ้ง มีทั้งข้าวโพดนี่ ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ผักสดๆจากสวนของเราเอง ปลอดสารพิษ นี่แหละครับประโยชน์ของการท่องเที่ยวได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์แล้วทำให้เรามีจิตใจแจ่มใสเบิกบาน เห็นทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม นี่ครับ ส้มก็มีอยากทานส้มก็ซื้อส้มกันได้นะครับ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ แล้วพี่สองก็จะพาไปดูวิว ทิ้งท้ายด้วยวิวตรงนี้ อีกมุมหนึ่งมากันเลย ตามพี่ซอมาเลยครับ นี่ครับวิวของเรา ด้านล่างเป็นแบบนี้ครับ แสงจ้าไปหน่อยนึงพี่ซอนลดแสงให้ ลดแสงลงอีกครับ โอเค สวยแล้วสิเห็นไหมครับ รับบรรยากาศรับพลังงาน รับสิ่งดีๆ กับการท่องเที่ยว ครูซอนตลอนเที่ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวกันทั่วประเทศกันเลยนะครับ ที่แห่งนี้ก็คือจุดชมวิวบ้านสามแยกบ้านใหม่ที่ท่าจันทร์แม่ริมเชียงใหม่ ติดตามพี่ซอนได้ที่ ครูซอนตลอนเที่ยวนะครับ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน